สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเตียงผ่าตัดนะครับ รุ่น UQ เจ็ดศูนย์ศูนย์หนึ่ง SF นะครับ เตียงตัวนี้นะครับเป็นเตียงผ่าตัดสำหรับศัลยกรรมตกแต่งนะครับ หรืออาเป็นศัลยกรรมอื่นๆทั่วไปได้นะครับ ในศัลยกรรมเล็กๆได้นะฮะ ในส่วนของตัวโครงสร้างนะครับ ก็จะเป็นส่วนของฐานเนี่ยก็จะทำด้วยเหล็กนะครับพ่นเคลือบสีนะครับ มีความแข็งแรงนะครับ สามารถรับน้ำหนักได้นะครับ ได้มากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลนะครับ ในส่วนของตัวคอลัมน์นี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวมอเตอร์ในตัวด้วยเลยนะครับ ซึ่งก็จะได้มาตรฐานสากลนะครับ ตัวเตียงนะครับก็จะแบ่งเป็น สาม ส่วนนะครับ ก็คือส่วนของศีรษะนะครับ ส่วนแผ่นหลัง และก็ส่วนลำตัวนะครับทำด้วยสแตนเลสเกรด สามศูนย์สี่ นะครับ ทนกรดทนด่างนะครับ และปูปิดทับด้วยแผ่นลามิเนตนะครับ หนาประมาณ แปด มิลนะครับ ซึ่งก็สามารถเอ็กซเรย์ผ่านได้นะฮะ ตัวเบาะที่นอนนะครับ ก็จะทำด้วยฟองน้ำเกรด A นะครับ มีความหนาประมาณ ห้า เซนนะครับ คลุมด้วยหนังเทียมนะครับ มีซิปถอดซักได้นะครับ เตียง UQ เจ็ดศูนย์ศูนย์หนึ่ง SF รุ่นนี้นะครับ ก็จะมีระบบควบคุมการทำงานเป็น Foot Switch Control หนึ่ง ตำแหน่งนะครับ แพทย์ผู้ใช้หรืออาเจ้าหน้าที่ผู้ช่วยนะครับ สามารถปรับได้โดยใช้เท้าปรับนะครับ ก็จะปรับสูงต่ำได้นะครับ ฟังก์ชันแรกก็คือต่ำสุดอยู่ที่ หกสิบ เซนติเมตรนะครับ สูงสุดนะครับก็จะอยู่ที่ เก้าสิบ เซนติเมตรเลยทีเดียวนะครับ โดยวัดจากพื้นถึงพื้นเตียงนะครับ ฟังก์ชันต่อมานะครับ ก็จะปรับส่วนหลังขึ้นได้ถึง เก้าสิบ องศาเลยนะครับ ปรับตั้งฉากได้เลยนะครับ และปรับลงจากแนวราบได้นะครับ ยี่สิบห้า องศานะครับ ปรับลงจากแนวราบได้อีก ยี่สิบห้า องศานะครับ แล้วก็จะมีฟังก์ชัน Reset Up นะครับ Reset Up ก็คือการปรับเตียงนะครับ ต่ำลงพร้อมปรับหลังเอนนั่งในปุ่มเดียวนะครับ และ Reset Down ก็คือปรับเตียงต่ำลงพร้อมปรับหลังนอนในปุ่มเดียวเช่นเดียวกันนะครับ นี่คือฟังก์ชันการทำงานของตัว Foot Switch Control นะครับ ส่วนของศีรษะนะครับ ก็จะปรับได้โดยใช้ตัวสลักล็อกซึ่งจะอยู่ด้านล่างนะครับ เราสามารถคลายตัวสลักล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ปรับตัวศีรษะนี้นะครับ ให้สามารถก้มหรือเงยได้นะครับ ตามความต้องการของแพทย์ผู้ใช้นะครับ นี่ก็จะเป็นเตียง UQ เจ็ดศูนย์ศูนย์หนึ่ง SF นะครับ และที่สำคัญเตียงรุ่นนี้นะครับ สามารถเพิ่มอุปกรณ์เสริมได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวแขนเตียงผ่าตัดนะครับ หรือส่วนของขายังนะครับ เราสามารถติดตั้งเพิ่มได้นะครับ เป็นอุปกรณ์เสริมนะครับ หรือจะเปลี่ยนส่วนศีรษะเป็นส่วนหัวหลุมก็ได้นะครับสำหรับผ่าตัดตานะครับ นี่ก็จะเป็นฟังก์ชันการทำงานของเตียงผ่าตัดรุ่น UQ เจ็ดศูนย์ศูนย์หนึ่ง SF ครับ สนใจติดต่อบริษัท Universal Quality จำกัดครับ